อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Anews Time กับการรายงานข่าวสารที่ตรงไปตรงมาเพื่อประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ สวัสดีครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time เหมือนเช่นเคยนะครับ พบกันทั้งทางแฟนเพจ Facebook และก็ทางช่อง YouTube Anews Time คลิปนี้ผมมาสรุป มติคณะรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ ช่วยเหลือเยียวยานะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ กับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐนะครับที่ต้องปฏิบัติงานหามรุ่งหามค่ำ ในช่วงที่ ไวรัสเนี่ยมันแพร่ระบาดนะครับจะต้องมีการตั้งด่านกักกันสกัดกั้นตรวจเช็คต่างๆนานาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเริ่มกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะนั้นเจ้าหน้าที่หลายๆท่านเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะเป็นผู้ช่วย เรียกว่าเป็นกองหนุนที่จะต้องละทิ้งบทบาทหน้าที่ของตัวเองประจำ มาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในการป้องกันสกัดกั้นการแพร่ระบาดของไวรัสหลักๆก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับอย่างเช่นกลุ่มอสมนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับรวมถึงอสสด้วยแล้วก็ ในส่วนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลอะไรเหล่านี้ ล่าสุดทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็มีการตกปากรับคำแล้วนะครับว่าจะช่วยเหลือ กลุ่มเหล่านี้ให้ได้รับเงินเดือนเพิ่มพิเศษนะครับเรียกว่าเงินเดือนเพิ่มพิเศษทั้งสองกลุ่มแล้วก็มีการจ่ายไปแล้วในส่วนของอสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับเมื่อวันจันทร์เนี่ย นะครับท่านใดที่ยังได้รับหรือยังไม่ได้รับยังไงก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาให้ข้อมูล ใต้คลิปนี้ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับผมสรุปให้แล้วตอนคลิปเมื่อเช้ามืดแต่ว่าไอ้นั้นเป็นภาพรวมวันนี้ก็แยกย่อยออกมาเป็นสองกลุ่มหลักนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือเพิ่มพิเศษนะครับของอสมแล้วก็อสสนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วก็อนุมัติ ผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทนะครับที่อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยแล้วก็เสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมรวมถึงอสสด้วยนะครับโดยจะเป็นการจ่ายเพิ่มอีกสามเดือนนะครับตุลาคมถึงธันวาคมอันนี้ก็น่าจะเดือนละห้าร้อยบาทเท่าเดิมนะครับเพราะว่านายกเนี่ย ช่วยมาแล้วเจ็ดเดือนก่อนหน้านั้นก็คือมีนาคมถึงกันยายนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มติคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบที่จะ จ่ายช่วยเหลือต่อนะครับในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก สาม เดือนนั่นเองนะครับในส่วนของอสมและอสสส่วนจะกำหนดโอนเงินจ่ายเงินวันไหนนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งกลุ่มก็เป็นกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอันนี้ จะต้องฟังให้ดีนะครับอาจจะเกิดความสับสนหรือบางท่านอาจจะทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพอเงินเดือนออกเงินเดือนเพิ่มพิเศษออก แล้วได้เงินไม่เท่ากันเดี๋ยวจะไปด่ารัฐบาลเอานะครับก็ให้รู้ข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อนน่าจะเป็นการดีนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับตัวเลขกลมๆให้กับกระทรวงมหาดไทยผ่านกรมการปกครองนะครับสำหรับเบิกจ่ายเป็นเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนจำนวน เจ็ด เดือนตั้งแต่มีนาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายรักษาความสงบโดยจะมีการแยกจ่ายเป็นสองระดับนะครับเป็นสองระดับนะ ระดับที่หนึ่งก็คือกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ฟังดีๆนะครับระดับที่หนึ่งกำนันและผู้ใหญ่บ้านนะครับจะให้ได้รับเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนในอัตราห้าร้อยบาทต่อเดือน นะครับกำนันและผู้ใหญ่บ้านสองตำแหน่งนะครับกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านนะ ห้าร้อยบาทต่อเดือนเป็นจำนวนเจ็ดเดือนเจ็ด ห้า สามสิบห้าก็ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนระดับที่สอง เป็นแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายรักษาความสงบอันนี้จะให้ได้รับเงินเพิ่มพิเศษ รายละสามร้อยบาทต่อเดือนครับแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองฝ่าย จะได้รับเงิน เพิ่มพิเศษในอัตราสามร้อยบาทต่อเดือนครับเป็นจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดเดือนก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ จำนวนผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มพิเศษนี้นะครับทางการเขาก็จะใช้ข้อมูลในระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับณวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการเอามาเป็นฐานในการจ่ายเงินช่วยเหลือครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คน นะครับนี่ก็เป็น ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับ เงินเยียวยาโควิดแล้วกันนะครับถือว่าจัดอยู่ในส่วนนี้แต่ว่าเงินที่เขาเอามาจ่ายเนี่ย เป็นเงินจากงบประมาณรายจ่ายนะครับโดยเฉพาะของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะเป็นงบประมาณรายจ่ายปีหกสามแล้วก็เป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับก็ดึงมาจ่ายให้ก่อนเจ็ดเดือนส่วนของอสมอสสคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบจ่ายเพิ่มนะครับก่อนหน้านั้นเจ็ดเดือนมีนาถึงกันยายนเช่นเดียวกันแต่ว่า ล่าสุดก็มีการจ่ายเพิ่มอีก สาม เดือน ตุลาคมถึงธันวาคม หกสาม ส่วนทั้งสองกลุ่มนี้จะกำหนดจ่ายเมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องรอติดตามนะครับ โดยเฉพาะของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ยังไม่เคยได้เลย อาจจะจ่ายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้หรือไม่ อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าครม.เขาเห็นชอบที่จะจ่ายแล้วนั่นเองเรียกว่าไม่ต้องลุ้นอะไร ตอนนี้คือลุ้นว่าจะจ่ายวันไหนเท่านั้นแหละนะครับ ก็แสดงความดีใจด้วย ถือว่า ท่านก็เสียสละนะครับ บางคนนี่ต้องทิ้งการทิ้งงาน ของครอบครัว เพื่อที่จะมาตั้งด่านสกัดกั้นเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน เป็นผู้ช่วยเจ้าที่สาธารณสุขนะครับ ก็ขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เสียสละเพื่อส่วนรวม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับ อย่าลืมหากว่าการรายงานข่าวจากทาง A News เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการนำเสนอข่าวในครั้งต่อๆไปด้วย โชคดีมีความสุขทุกท่านแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัส อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว